สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัวนี้เลยนี่ ROG Phone 6 นะครับ จาก ASUS นั่นเองนะ ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ผลิตอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะ component เนี่ยสำหรับฝั่ง PC เนี่ยที่แบบ สาย gaming เคยได้ยินชื่ออยู่แล้วครับ รอบนี้เขาก็มาทำมือถือด้วย ซึ่งอันนี้ไม่ใช่รุ่นแรกนะเขาทำมาหลายรุ่นแล้ว ผมน่าจะเคยเล่นตั้งแต่ตัวรุ่น 3 นะ ส่วนตัวนี้รุ่น 6 แล้วสำหรับตัวนี้เขาก็มีการอัปเกรดปรับปรุงต่างๆนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ สำหรับซีรีส์ 6 เนี่ยครับก็จะมี 2 รุ่นนะครับ คือ 6 ธรรมดากับ 6 Pro นั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยว่าจริงๆ 2 ตัวนี้ด้านสเปคอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ที่แตกต่างหลักๆ เลยจะเป็นด้านงานดีไซน์มากกว่านะสำหรับตัวนี้ที่ผมถืออยู่จะเป็น 6 ธรรมดานะ ก็จะเห็นว่าตัวนี้ครับเขาจะเป็น กราฟิกที่ทำมาเป็นไฟออกมานะครับ จะเปลี่ยนสีไฟได้อย่างเดียว แต่ตัวกราฟิกเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้เป็นกราฟิกที่เขาเซตมาจากโรงงานเลยนะ แต่ถ้าตัว Pro นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอเลยเราสามารถเลือกรูปภาพเลือกอะไรต่างๆมาลงได้เองเลยนะ จะสวยงามกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากงานดีไซน์ก่อนนะ ตัวนี้ข้างหลังนะครับก็จะเป็นกราฟิก สวยๆ สไตล์ ROG เลยนะครับผมตัวไฟเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2โซนนะครับ โซนแรกก็คือโซนตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ ที่เห็นไฟวิ่งเป็น RGB อยู่เนี่ย ซึ่งตรงนี้เราสามารถปรับตั้งค่าได้เลยนะว่าจะเอาแบบเป็นไฟวิ่ง จะเป็น static จะเป็น breathing หรือจะเลือกสีอะไรเนี่ยละเอียดยิบเลยนะครับ ซึ่งปรับได้ด้วยนะว่าอยู่โหมดไหนจะแสดงไฟสีอะไรแบบไหนนะ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราไปคุยกันทีหลังนะ กับอีกเซตหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับ คือข้างบนตรงนี้นะครับ ที่เป็นคำว่า Dare to Play นะครับ ซึ่งเป็นสโลแกนของรุ่นนี้นะครับนะจะอยู่ตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นไฟนะ ตรงนี้จะได้อย่างเดียวคือแสดงสีเป็น static คือเลือกได้แค่สีเดียวนะครับ แต่ว่าเราสามารถเซตได้เหมือนกันเลยนะ ว่าจะตอนปิดจอสีอะไรเปิดจอสีอะไรโหมดนู้นโหมดนี้สีอะไรตั้งได้ แล้วก็ตั้งแยกกันนะครับ เป็น 2 โซน ตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นสไตล์ gaming นิดนึงคือเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะหนาแล้วก็น้ำหนักเยอะนะครับ ถือเนี่ยอยู่ 200 บวกบวกกรัมแน่นอนนะครับ ผมก็จำเป๊ะๆไม่ได้แต่ถือแล้วรู้เลยว่าหนักนะครับ ก็เข้าใจได้ gaming มันจะหนักอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ พอร์ตชาร์จนะครับ จะมี 2 พอร์ตนะ พอร์ตแรกอยู่ที่ก้นเครื่องนะครับ จะเอียงมาทางเนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งขวาผมเนี่ยเวลาถือจะอยู่ฝั่งซ้ายเนาะ จะไม่ได้อยู่ตรงกลางเครื่องเหมือนปกตินะ อีกพอร์ตนึงจะอยู่ด้านล่างเครื่องตรงนี้เลย ซึ่งพอร์ตนี้นะครับปกติเขาก็จะเอาไว้เสียบตัวอุปกรณ์เสริมเป็นตัวชุดพัดลมนั่นเองนะครับ ซึ่งปกตินะรุ่นก่อนๆนะครับจะมีพอร์ต C กับพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งอ่ะซึ่งเป็นพอร์ตที่ ASUS เขาทำขึ้นมาเองอยู่ข้างๆกัน แล้วมันก็จะมีปัญหาคือเราก็จะงงๆบางทีเสียบผิดเสียบถูกอะไรประมาณนี้ ซึ่งจริงถ้าเสียบผิดไม่เป็นปัญหาหรอกเพราะมันจะเสียบไม่ได้ แต่เพื่อลดความงงตอนนี้รุ่นนี้เขาพัฒนาใหม่ Type C 1 พอร์ตจบชาร์จใช้ได้เลย ไม่ต้องมีมาต่อเพิ่มเติมอะไรละ พอร์ตเดียวพอ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็สามารถเสียบชาร์จได้สำหรับคนที่ถามว่าเสียบพร้อมกัน 2 พอร์ตแล้วมันจะชาร์จเร็วขึ้นไหมไม่นะครับ มันจะชาร์จเข้าได้แค่พอร์ตเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งอันนี้ดีอย่างพอร์ต Type C เนี่ยนอกจากชาร์จไฟแล้วสามารถเอาเสียบต่อปุ๊บ HDMI เอาภาพออกจอได้ด้วยนะครับ คนที่stream เกมนะพวกนี้ สะดวกครับ ด้านบนนะครับไม่ใช่ด้านบนนะครับ คือจริงๆด้านมุมขวานั่นแหละครับ แต่ว่า สายเล่นเกมเนาะถือแนวนอนเป็นหลักเลยเรียกว่าด้านบน ก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วตรงนี้เขาจะมีโลโก้นะอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็คือเจ้าตัว Air Trigger นั่นเองนะครับ เอาไว้กดนะครับ โอเค ซึ่งตัว Air Trigger เขาก็จะ gesture เพียบเลยนะครับ ตามสไตล์เขาซึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีหลังเหมือนกันนะ มาดูกันที่หน้าจอของรุ่นนี้กันนะครับ ให้ดูกันเต็มๆตา ตัวนี้ก็จะไม่ใช่เป็นจอที่มือถือส่วนใหญ่ใช้กันก็คือตัวนี้จอไม่มีติ่งนะ ขอบขึ้นมาบนล่างชัดเจน แต่ขอบค่อนข้างจะบางนะ ก็เพื่อสายเกมแหละ จะได้ไม่มีรูกล้องให้มันเกะกะจอเวลาเล่นเกมนั่นเองนะครับ ตัวนี้จอขนาด 6.78 นิ้วนะ เป็นจอ Samsung AMOLED เลยนะครับ แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus นะ จุดเด่นเขาคือ refresh rate ตัวนี้นะครับ สูงอลังการมาก ปกติเราคุ้นเคยกันมือถือเนาะ 120 เฮิร์ตซ์มือถือเล่นเกมก็ประมาณ 144 เฮิร์ตซ์ตัวนี้นะครับ ASUS บอกว่าเราต้องก้าวไปอีกขั้นหนึ่งครับ ไปเลย 160 เฮิร์ตซ์เลยครับตัวนี้ ซึ่งถามว่า 160 เฮิร์ตซ์ดียังไงนะครับ ก็แน่นอนครับเวลาเล่นเกมนะ latency ต่ำมาก ๆ เลยนะครับ ต่ำกว่าจอทั่วๆไปนะครับ การเราก็จะเห็นแบบทุกการเคลื่อนไหวในหน้าจอแล้วเวลา touch ต่างๆนะครับ latency ก็ต่ำลงอีก การแสดงผล latency ก็ต่ำลงเช่นกันนะครับ ดีมากๆนะครับ แล้วตัวนี้นะครับการแสดงผลสีสันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ลอง 111.23% DCI P3 นะครับ ปกติ DCI P3 ก็จะเป็นค่าที่ เขาเรียกไงดี เป็นขอบเขตสีที่ใช้ในวงการภาพยนตร์นะครับ ตัวนี้คือเกินขึ้นไปอีกนะ ดังนั้นการแสดงผลสีสันคือเต็มที่แน่นอน คนเล่นเกมชอบ คนเอาไปดูหนังก็ชอบแน่นอนครับ ดีมาก สำหรับลำโพงนะครับ อยู่นี่เลยขอบหน้าจอบนล่างนะครับ นี่เป็นเนี่ยเป็นช่องเล็กๆนะครับ เป็น ลำโพงแบบ front facing เวลาเราเล่นเกมนะครับ เราก็จะได้เสียงเข้าพุ่งหน้าเต็มๆนะครับ ไม่ต้องกลัวมือไปบังอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ดีมากนะครับ พร้อมกับระบบเสียงแบบ High Res นะครับ ช่องหูฟังนี่ก็ High Res นะ ออกบลูทูธก็ High Res นะครับ ตัวนี้ และก็ตัวมีระบบจำลองเสียงรอบทิศทางนะครับ เป็นซอฟต์แวร์โดย Dirac นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นซอฟต์แวร์ตัวล่าสุดของ Dirac เลยนะ พัฒนาขึ้นมาอีก ซึ่งอันนี้ผมไปลองฟังมาแล้วเสียงดีมาก แล้วเวลาเล่นเกมต้องบอกเลยว่าเป็น มือถือรุ่นที่เล่นเกมแล้วเสียงแยกซ้ายขวาได้ดีมากๆ มิติดีมากๆนะครับ และอีกอย่างให้ดูนะ คือปุ่มเพิ่มลดเสียงอ่ะมันละเอียดมากปกติมือถือทั่วไปมันจะประมาณ 10 จังหวะนะ มาดูกันเท่าไหร่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31นะเท่าไหร่ 30 จังหวะ ก็ถ้าเป็นมือถือเนี่ยผมไป test กับมือถือเครื่องอื่นๆของผมที่เป็นมือถือธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ gaming เลยนะครับเขาจะประมาณ 15 จังหวะเท่านั้นเองนะครับ 30 จังหวะอันนี้คือสามารถปรับระดับเสียงได้ละเอียดกว่านะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเสียงมันจะดังไปหรือเบาไป เพราะมันปรับได้ละเอียดมาก เรามาพูดถึงอุปกรณ์เสริมก่อนดีกว่า อันนี้ให้ดูก่อน อันนี้เป็นเคสที่เขาจะแถมมาให้ในกล่องเลยนะ ใส่เข้าไปให้ดูก่อนปุ๊บ ตัวเคสเขาก็จะออกแบบมาเพื่อทนุถนอมเครื่องอย่างดีนะครับ พร้อมกับเว้นช่องไฟเอาไว้ให้นะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความสวยงาม มันยังอยู่เหมือนเดิม ตัวเคสจะไม่ได้บังขอบเครื่องนะครับ เนื่องจากว่ามันมีตัว Air Trigger อยู่นั่นเองนะครับ ปิดขอบไม่ได้ แต่ถ้าเราจะใช้เจ้าตัวชุดพัดลมนะครับ ซึ่งพัดลมจะต้องซื้อแยก แต่ อันนี้มันตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วล่ะ คือซื้อแยกก็จริง แต่ว่าเวลาเขาขายเขาขายเป็นชุด เขาแบบแพ็กเกจมาเป็นแพ็คอะซื้อแล้วไปด้วยกันนะ ไม่ต้องห่วง เพราะมีขายแน่นอน ถ้าจะใช้พัดลมเนี่ย จะต้องเปลี่ยนเคส ซึ่งเคสตัวนี้เขาจะมาด้วยในกล่องพัดลมเลยนะ ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนเคสให้ดูนี่ข้างหลังครับเขาจะเว้นช่องไว้เยอะขึ้นนะครับ เพื่อเวลาแปะพัดลมเนี่ย พัดลมไม่ได้แปะกับฝาหลังนะครับ ไม่ได้แปะกับเคส ซึ่งอันนี้ตัวที่แล้วรุ่นที่แล้วนะครับ พัดลมอ่ะมันจะใช้แบบว่าเป็นการง้างพลาสติกไปแปะ มันจะดูแบบ ไม่ค่อยพรีเมียมอ่ะ อันนี้เขาเลยแก้ใหม่ครับ กดปุ่มปุ๊บเด้ง กดล็อกปุ๊บได้แบบนี้แจม เดี๋ยวใส่หันให้ดูเลยวิธีใส่ไม่ยากเลยนะครับ จิ้มเข้าไปช่อง USB-C ด้านล่างเนี่ย เสร็จปุ๊บกดล็อกเสร็จนี่นะครับ เสร็จปุ๊บมีขึ้นเมื่อกี้หน้าจอเห็นกันนะ คือว่าเชื่อมต่อพัดลมแล้ว พัดลมมันจะมีปุ่มหนึ่งปุ่มนะครับ มันคือใช้แทนปุ่มเปิดปิดหน้าจอของเครื่องนั่นแหละ เพราะว่ามันจะอยู่ตรงกันแบบพอดีเป๊ะเลย แล้วพัดลม มีไฟด้วย ซึ่งไฟนี้คือซิงก์กับที่เราตั้งค่าเอาไว้เลยนะครับ ก็แทน ก็จะขึ้นมาที่พัดลมแทนนะ แล้วก็สวยมาก สวยมาก สวยมาก พัดลมก็จะมีการเพิ่มปุ่มมาให้อีก2ปุ่มนะครับ เอ้ย เป็น 4 ข้างละ2นะ 1 2 3 4 นี่ 4 ปุ่มเอาไว้กดเพิ่มเวลาเล่นเกม คือถ้าเราเล่นกันจริงๆอ่ะ คือเราสามารถเนี่ย 1 2 บนหน้าจอนะ คือผมก็ไม่ค่อยจะชำนาญเท่าไหร่ปกติเวลาเล่นเกมเนี่ยผมจะสามารถวางมือบนหน้าจอได้ 4 นิ้ว แต่ถ้าอันนี้ผมก็จะ 2 นิ้วบนจออีก 2 นิ้วอยู่ที่ Air Trigger แล้วอีก 2 นิ้วอีก 4 นิ้วอยู่ที่ตัวพัดลมนะแต่ผมคิดว่าพัดลมเนี่ยผมอาจจะใช้ได้แค่ทีละนิ้วอะก็ สำหรับคนที่ไม่ได้แบบเชี่ยวชาญเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะสามารถเพิ่มจำนวนนิ้วในการเล่นเกมได้ 6 ถึง 8 นิ้วเลย จากที่ปกติอาจจะได้แค่2ถึง4นะ นี่ผมลืมได้ไงเนี่ย อันนี้มันเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งของพัดลมนะครับ ที่มันทำได้ นี่กางวางปั๊บทันแทนเอาไว้ดูหนัง นะก็เจ๋งดีแล้วพัดลมเย็นมากๆเลย ซึ่งพัดลมเนี่ยมันจะตั้งค่านู่นนั่นนี่ได้อีกนะครับ แต่ว่า เราจะมาพูดลงกันตรงนี้เลยนะครับ คือ ซอฟต์แวร์ที่เรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์จัดการเครื่องเรื่องการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับก็ชื่อว่า Amoury Crate นั่นเองใครใช้ ASUS นะครับที่เป็นตระกูล ROG คุ้นกับชื่อนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวซอฟต์แวร์จัดการเครื่องที่อยู่บนคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันมือถือนะครับ แล้วตัวนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชั่นที่เขาทำการปรับปรุงใหม่ให้หน้าตาดูง่ายขึ้นนะครับ หน้าแรกตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับเวอร์ชันแนวนอนนะครับ ก็จะเห็นว่าฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นสถานะเครื่องต่างๆนะครับ ตัว CPU ใช้กิกเท่าไหร่นะครับ ตัวกิกะเฮิรตซ์ความอุณหภูมิที่ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ความตัว clock GPU clock CPU ต่างๆนะครับ พื้นที่ RAM นะครับ ฝั่งขวานะครับจะเป็นตัวโปรไฟล์ประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ก็จะมีตัวหลักที่ผมใช้นะครับ คือตัว Dynamic นะครับ ตัวนี้เขาก็จะปรับตาม เรียกว่าการใช้งานอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีตัว Ultra Durable นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเรียกว่าสำหรับวันเขาเรียกว่าโหมดประหยัดพลังงานนั่นแหละ เวลาเครื่องแบตเหลือน้อยนะครับ แล้วก็จะเป็น X Mode ซึ่ง X Mode เนี่ยครับ อันนี้จะเห็นว่ามีเครื่องหมายบวกข้างหลังนะครับ X Mode Plus จะใช้งาน X Mode Plus เนี่ยครับ จะต้องต่อพัดลมเท่านั้น ถ้าไม่ต่อพัดลมจะเป็น X Mode ธรรมดานะครับ ซึ่ง X Mode Plus นี่คือโหมดที่เหมาะสำหรับเล่นเกมมากที่สุด เกมไหนว่ากินเครื่องหนักๆเนี่ย เปิดไปเลย X Mode Plus นะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มเนี่ยครับ X Mode Plus นะครับ สิ่งที่เขาทำเนี่ยคือแบบอลังการมากนะครับ จะมีการเปิดตัว Hyperfusion นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ คือเขาจะทำการรวม network ที่เป็น mobile network นะครับ คืออินเทอร์เน็ตจากซิมแล้วก็ Wi-Fi เข้าด้วยกันนะครับ เพื่อให้การใช้งาน เรื่องฝั่ง network ลื่นไหลที่สุดนะครับ มีความเสถียรที่สุดนะครับ มีการบังคับเปิดตัว Dual Band Wi-Fi อัตโนมัติเชื่อม 2.4 กับ 5 GHz พร้อมๆกัน นะครับ มีปรับ refresh rate ไปที่สูงที่สุดนะครับ ปรับตัว sliding sensitivity นะครับ ตัว sensitivity การทัชต่างๆ เนี่ยที่สูงที่สุดทุกอันแบบนี้นะครับ รวมถึงตัวนี้จะทำการ clock ตัว CPU กับ GPU ขึ้นไปด้วยนะครับ คือจัดเต็มที่สุดผมขอปรับมาที่ Dynamic ก่อนแล้วกันนะ ถัดมา System Lighting นะครับ ก็คือปรับตัวไฟนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ นี่เข้าไปให้ดู ผมได้ดูตัว มันจะเป็น อันนี้มันจะขึ้นเป็นไฟของ AeroActive นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะเป็นอันเดียวกับจอด้านหลังนะครับ นี่โหมดไฟนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดพัดลมก่อนนั่นเองนะ จะได้เข้าใจ จะได้ดูกันง่ายๆเอาออกไปก่อนนะ Aero Set จะเห็นนะครับ ล็อกโลโก้ ROG โลโก้นะครับนี่ ถ้าเป็นเพลงเนี่ยเราสามารถทำให้ไฟเนี่ยมันวิ่งตาม rhythm เพลงได้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ X เห็นไหมตั้งเลย X mode จะให้เป็นไฟแบบไหน Screen on ไฟแบบไหนนะครับ ปิดจอไฟแบบไหน ตอนเปิดแบบไหน ต่ออุปกรณ์ภายนอกชาร์จไฟโทรศัพท์เข้าเนี่ยเยอะมากเลยครับ เราให้ดูนะครับว่ามันตั้งในกี่แบบนะครับ ก็จะมี ตั้งแต่ไฟนิ่งๆธรรมดานะครับ มีเป็นแบบ beating นะครับ คือกระพริบกระพริบ แล้วก็เป็น strobing นะครับ อันนี้ก็จะกระพริบเนี่ยจะเห็นนะครับเนี่ยที่ตรงนี้เขาจะเป็นตัวแสดงให้ดูว่ามันเป็นยังไง เป็น comet นะครับนะวิ่งแบบนี้ก็มีแฟลชเยอะมากเยอะมาก Color Cycle นะนี่เปลี่ยนสีวนไปเลย Mix Light นะครับ ปรับสีได้ซ้ายขวานะ แล้วก็ Rainbow ที่ผมตั้งเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ให้มันวิ่งไป อันนี้ครับพอต่อพัดลมปุ๊บเนี่ยครับก็จะเป็นการเข้าไปแก้ไฟได้อีกนะ ว่าจะเอาแบบไหนที่ตัวนี้เลยโอเคไปเราไปต่อ ตัวนี้นะครับเราจะสามารถ sync ไฟได้ถ้าคุณมี ROG หลาย ๆ เครื่องเล่นกันเป็นทีม สามารถ sync ไฟเข้าด้วยกันได้เลย หรือถ้าคุณมีคอมพิวเตอร์ที่เป็น ROG นะ ก็ sync ไฟ RGB เข้ากับคอมได้เหมือนกัน ถัดมาตัว AeroActive Cooler นะครับหรือพัดลมนั่นเองนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับนี่ มีให้ดูเลยนะครับว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ แล้วตัวนี้เขาจะมีโหมดพัดลม 4 โหมด อันแรกคือ Smart คือปรับตามความเหมาะสม มา cool ก็จะเย็นขึ้นใหม่นะครับ Frosty Frosty นี่ก็จะยิ่งเย็นนะครับ แล้วโหมดสุดท้ายอันนี้จะต้องเสียบชาร์จเท่านั้นถึงจะเปิดได้นะครับ โหมด Frozen หรือว่าโหมดเยือกแข็งนี่ผมเสียบชาร์จนะครับ เปิดแล้วครับ โหมด Frozen นะครับ อันนี้มันจะเป็นโหมดแรงที่สุดเลยนะ เดี๋ยวผมจะ ต้องกดปิดหยุดหน้าจอก่อนที่จะได้ยินว่ามันจะแรงขนาดไหนนะแป๊บหนึ่งไปฟังกัน ผมว่ามันแรงระดับยังไงดีอะถ้า
เหมือน เปิดคอมพิวเตอร์อยู่ข้างๆคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอะ
เออ
เสียงประมาณนี้เลย
ใช่ใช่ใช่อะตามนั้นเลย คือแบบพัดลมคอมอะได้เลยอะถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก็เป็นพวกโน้ตบุ๊กที่เป็นโน้ตบุ๊กที่พัดลมตัวสองตัว แล้วใช้งานเต็มประสิทธิภาพอะเสียงมา
ก็เสียงปกติใช่
แล้วอันนี้คือมันถูกย่อส่วนอยู่ในมือถือ โอเค เสร็จตัว Active ถัดมา Game Genie นะครับ ตัว Game Genie เนี่ยจะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวจัดการ ระบบเนี่ยที่อยู่ในเกมเพื่อให้เราตั้งค่านู่นนั่นนี่ให้สะดวกสะดวกพร้อมกับมีฟีเจอร์อื่นๆๆอีกเยอะแยะเลยนะครับ ที่เอาไว้เพิ่มเขาเรียกว่าไงเพิ่มความได้เปรียบในการเล่นเกม เพิ่มความสะดวกสบายในการเล่นเกม ซึ่ง อันนี้ขอ เอาเว้นไว้ก่อนอย่าพูดถึงเพราะมันเยอะไปดูกันต่อไป Air Trigger นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือไอตัวด้านบนเนี่ยแหละครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเขา มี 3 อันให้ตั้งค่า อันแรกคือ Air Trigger ก็คือปุ่มด้านบนเนี่ยแหละครับ แล้วก็อันที่ 2 Motion คือเราสามารถสั่งงานเครื่องในการโยกเครื่องได้ด้วยนะครับ และสุดท้ายคือปุ่มด้านหลังของเจ้าตัวพัดลมนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพาไปดูกันต่อว่ามันทำอะไรได้นะครับ อันสุดท้าย AR Mission อันนี้ไม่ต้องสนใจไม่มีอะไรหวือหวานะครับ เป็นแค่ ของสนุกสนุกเอาไว้เล่นนั่นเองนะครับแล้วเมื่อกี้เรียกว่าเกิดอาเพศครับ เกมอัพ patch พอดี <laughs> อัพตอนไหนไม่อัพ อัพตอนจะถ่าย ไป เรามาดูกันวิธีการเข้า Game Genie เนี่ย มันจะแปลกๆหน่อย คือเราต้องสไลด์มุมจากมุมซ้ายซ้ายบนของหน้าจอ แต่เมนูเด้งจากข้างล่าง มันแบบ
อืม
มันแปลกๆอ่ะ มันไม่ค่อยจะเป็นไปตาม
UX เท่าไหร่
โอเค แต่เข้าใจได้ไหมมาดูกันว่า Game Genie ทำได้นะครับ นี่นะ อันนี้เราก็ปรับแสงหน้าจอนะ ปรับความดังเสียงนะ ง่ายๆ แล้วถ้าเปิดขึ้นมา เราก็สามารถสลับโหมดพลังงานได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น X Mode อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า สถานะเครื่อง เรามาดูกัน ซ้ายอันนี้นะครับ ตัว refresh rate นะครับ เราก็เลือกได้ 60 90 120 144 165 นะครับ หรือจะ auto นะครับ ตัวนี้น่าจะใช้กันเยอะนะครับ real time info ให้ดูนะครับ นี่ตัวนี้ ไม่รู้ว่าเห็นกันชัดไหม มันก็จะเป็นการบอกค่าต่างๆของเครื่องแบบ real time นะครับ CPU กี่เปอร์เซ็นต์ GPU กี่เปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่เท่าไหร่ อุณหภูมิเท่าไหร่ FPS เท่าไหร่นะครับ โอเค อ้าว โดนดูปืนปล่อยมันไป ต่อไป Network Switch นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้กดนะครับ เพื่อให้มันสลับ Network จะเป็น Wi-Fi จะเป็นอะไรก็ตามนะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ผมเชื่อมต่อแต่ Wi-Fi นะ มันก็เลยสวิตช์ไม่ได้ โอเค ต่อมา Navigation Blocking นะครับ ก็คือบล็อกตัวกัน ตัว Navigation ต่างๆนะครับ คือเวลาเราสไลด์ด้านขอบเครื่องเนี่ย ไอตัวแถบเมนูมันไม่ขึ้น ซึ่งก็ดีแล้วนะครับ บางทีเล่นเกมเนี่ยมันเด้งขึ้นมาเกะกะ อันนี้ก็กันได้นะครับ No alert นะครับ อันนี้ก็คือปิดการแจ้งเตือน No call ก็คือบล็อกการโทรเข้าเพื่อการเล่นเกมอย่างเดียว การชาร์จนะ เดี๋ยวจิ้มให้ดู จิ้มชาร์จเข้ามา ก็จะมี regular charging กับ bypass charging นะครับ ตัว bypass เนี่ยครับก็คือเวลาชาร์จเนี่ยไฟไม่เข้าแบตเข้าเครื่องโดยตรง ข้อดีก็คือถนอมแบตและช่วยลดความร้อนด้วย นะต่อมา Mark Clip นะครับ อันนี้ผมจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อผมหยุดการบันทึกหน้าจอเท่านั้นไม่เป็นไร ผมบอกก็ได้มันคืออะไร มันจะเป็นปุ่มพิเศษเด้งขึ้นมาบนจอนะครับ แล้วเราเวลาเรากดปุ๊บ มันจะทำการอัด screen recorder อัตโนมัตินะครับ ตั้งได้ว่าจะเท่าไหร่ 5 วิ 10 วิ 15 วิ อะไรแบบนี้นะครับ เอาไว้เวลาต้องการบันทึกช็อตเด็ดของเราอ่ะ กดเลยด้วยความรวดเร็วนะครับ ต่อมา Lock Brightness นะครับ ก็คือการล็อกความสว่างหน้าจอนั่นเองนะ ให้มันสว่างอยู่ที่ระดับเดียวไม่เด้งขึ้นเด้งลงนั่นเองนะครับ ถัดมา Scout Mode ตัวนี้นะครับ จะเป็นการ invert สีหน้าจออย่างที่เห็นอยู่เลยนะครับ ข้อดีของมันก็คือบางทีเวลาสีปกติเรามองเห็นศัตรูไม่ชัด แต่พอ invert ปุ๊บมันจะชัดนะฮะแบบ Predator แล้วก็โหมด Data Only ก็คือปิด Wi-Fi ใช้เฉพาะตัว เน็ตจากซิมเท่านั้นนะครับ ต่อมา A2 จะเป็นเมนูเล็กๆด้านข้างนะครับ เอาไว้เปิดจอแบบนี้ เอาไว้เวลาเปิดดูพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ walkthrough อ่ะ ต่อมา Speed Up กดปุ๊บ เร่งประสิทธิภาพเครื่องเผื่อเล่นเกมแล้วมันกระตุก ซึ่งผมบอกเลยว่าเครื่องนี้ผมยังไม่เจอเกมไหนกระตุกเลย ถัดมาตั้งค่า Air Trigger นี่แหละของจริงทำอะไรได้บ้างผมให้ดู Air Trigger เนี่ยมันเยอะมากนะครับ คือเราสามารถทำเป็นปุ่มเดียว หรือเราจะแบ่งเป็น Dual Partition นะครับ แบ่งเป็น 2 ปุ่มก็ได้นะครับเนี่ย เห็นไหมผมสไลด์ 2 นิ้วนะครับ คือมันแบ่งเป็นคล้ายๆมี 2 ปุ่ม เราก็ต้องขยับเลือกนิดนึงนะครับ หรือจะเป็น swipe นะครับ swipe เนี่ยคือจะใช้เนี่ยใช้เลื่อนเอา นะครับ แบบนี้ เนี่ยครับสไลด์ซ้ายก็กดซ้ายสไลด์ขวากดขวาแบบนี้ นะครับ ต่อไปเป็นสไลด์นะครับ อันนี้เผื่อเหมือนเอาไว้เวลาบังคับรถอะใช้สไลด์เอาแบบนี้ ซึ่งเขาก็ได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้งเลยนะ แถมเขามีแบบ 2 อันนี่นะครับ มีทั้งแบบ tap แล้วก็แบบ swipe นะครับ tap swipe ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนี่คือแบบแยกไปเป็น 3 ปุ่มในปุ่มเดียว เวอร์วังอลังการมากเลยนะครับ เวลาเราใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นปุ่มแบบนี้ ซึ่งเราก็สามารถเอาไปวาง ได้สมมุติเดี๋ยวผมเข้าหน้าตั้งค่า อะไร
เน็ตบุ๊กอีโก
อ๋อ นี่แบบนี้อันนี้คือหน้าตั้งค่าการควบคุมของเกมใช่ไหม เราก็เปิด Air Trigger ขึ้นมา แล้วเราก็เอาไปวางได้เลยนะครับ เวลากดเนี่ยก็กดเนี่ยแบบนี้เลยง่ายๆ Motion Control นะครับ เปิดเลยนี่ มันก็เหมือนกันเลยครับ จะเอาเป็นแบบไหน จะเป็น Touch Simulator จะเป็น Macro หรือจะเป็น Air Trigger ก็ได้นะครับ โหมด Control นะครับ ก็จะมีอันนี้ คือเนี่ย Tilt Right Tilt Left ข้างหน้าเอียงซ้ายเอียงขวาหน้าหลังได้หมดเลยนะครับ ซึ่งจะให้เลียนแบบปุ่มหรืออะไรก็ได้นะครับ สุดท้ายคือ Cooler ก็คือปุ่มด้านหลังนะครับ ก็จะมีแต่กดอย่างเดียวแหละ มันทำอะไรไม่ได้เนาะข้างหลังเนี่ยประมาณนี้ ซึ่งเปิดแล้วเนี่ยก็ควบคุมได้เยอะมากประมาณ 10 กว่าปุ่มอะที่เคยนับมานะ โอเค ดูกันทำอะไรได้นะครับ ต่อมาก็คือ ตัว Record นะครับ ก็คือบันทึกหน้าจอนั่นเอง ซึ่งเราบันทึกไปแล้ว ต่อมาคือ Macro Macro เนี่ยพอเรากด Start ปุ๊บ มันก็จะจำเลยว่าเรา touch ตรงไหนบ้างนะครับ save แล้วเราก็สามารถกดให้มัน playback ได้เลย อันนี้ข้อดีนะครับ ก็คือเราสามารถเอาไปตั้งค่าพวกแบบเกมที่มันต้องแบบรำเยอะๆถ้าเป็น combo อ่ะกดแทนที่จะต้องมานั่งกด10ปุ่มมากกดปุ่มเดียวเดี๋ยวมัน rerun ให้นะครับ ตัวล็อก touch นะครับ ก็คือล็อกจอไม่ให้ touch เพื่อเล่นเกมแล้วต้องหยุดกลางทาง จะได้ไม่ไปโดนปุ่มอื่นๆบนหน้าจอนะครับ Crosshair ก็คือเจ้าเนี่ยครับศูนย์เล็งอ่ะบนหน้าจอสำหรับเกม FPS บางเกมที่มันสมจริงมาก มันไม่มีศูนย์เล็งให้เราอ่ะแต่เราอยากจะโกงมันเราไม่ต้องการความสมจริง เราต้องการความแม่นยำเราก็เปิดนี่เลย แล้วก็ตัวนี้ Quick Control นะครับ ก็คือเป็นปุ่มพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ บนหน้าจอ เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็สามารถกดบนหน้าจอได้เลย ตั้งนู่นตั้งนี้ได้ จะเป็น screenshot เป็นอะไรพวกนี้นะ นะครับ สุดท้ายคือช่อง search นะครับ ก็เข้าเว็บนั่นแหละ เอาไว้ดูนู่นดูนี่ ดู walkthrough ต่างๆ และนี่คือทั้งหมดของ Game Genie เยอะมากๆ เรามาพูดถึงประสิทธิภาพกันบ้างนะครับ หลังจากบอกสเปคอลังการงานสร้างกันไปแล้วนะครับ มาพูดถึงประสิทธิภาพตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ แล้วก็ Overclock ด้วย คือใช้งานปกติมันจะไม่ได้ Overclock นะ แต่พอเราเปิดตัว X-Mode Plus นะครับ มันจะโดน Overclock ขึ้นมาให้แรงกว่าปกตินะครับ แรมมีให้เลือก 2 ความจุคือ8 กิกกับ 16 กิกะไบต์นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการเป็น LPDDR5 นะครับ ใหม่ล่าสุดกันไปเลย Storage มันเก็บข้อมูลนะครับ SSD 512 กิกะไบต์ครับ จุดเด่นตัวนี้นะครับ คือระบบระบายความร้อนทั้งเครื่องที่เอามาอลังการงานสร้างมากนะครับ มีตัว graphite sheet นะครับที่เอาไว้ส่งความร้อนออกไปนะครับ ก็ถูกขยายขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ มีท่อ Vapor Chamber นะครับ ตัวท่อสุญญากาศนะครับที่เอาไว้ไม่ใช่ตัวท่อทองแดงนะครับที่เอาไว้ส่งความร้อนนะครับ ก็ทำให้ใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวชิปเซ็ตนะครับจะถูกวางไว้ตรงกลางเครื่องพอดีนะครับ เพื่อให้มันเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งพัดลมอะตำแหน่งที่มันระบายความร้อนได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่จะถูกแบ่งเป็น 2 ก้อนนะครับ เพื่อให้ความร้อนที่เกิดจากแบตเตอรี่เนี่ยลดลงด้วยนะครับ ทุกอย่างถูกออกแบบให้ความร้อนระบายได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ รวมถึงพัดลมเองก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ตัวนี้เป็นรุ่นที่ 6 นะครับ ระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมอีก ซึ่งถามว่าการใช้งานจริงเป็นอย่างไรบ้างนะ ผมบอกเลยปกติผมก็จะเล่นตัว Call of Duty Mobile เนี่ยแหละนะ ผมก็เปิดแค่ Dynamic เลยแล้วทุกอย่างในเกมปรับสุดหมดเลย บอกเลยว่าไม่ติดพัดลมด้วย อุณหภูมินะครับ ก็จะสวิงสวิงกันอยู่ประมาณ 35 38 อะไรประมาณนี้นะครับ 40 บ้างนะครับ ก็โอเค frame rate นิ่งๆนะครับ เมื่อวานลอง Genshin Impact เปิดสุดทุกอย่างเหมือนกัน แต่อันนี้ต้องเปิดพัดลมนะ แล้วก็เปิด X Mode Plus ด้วย ไม่งั้นไม่ไหวเกมมันกินเยอะมากนะครับ ก็อุณหภูมิก็ 40 กว่าๆนะครับ ก็ 30 40 กว่าๆโอเค ไม่ได้ร้อนมากมายเลยนะครับ แล้วก็ตัว frame rate นะครับ ก็สวิงสวิงหน่อย 49 50 ถึง 60 นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้เล่นจริงไม่ได้รู้สึกอะไรแย่หรอก มันก็ลื่นอยู่อะเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วมือถือที่เปิดสุดได้ขนาดนี้มันน้อยมาก ถ้าเราเปิดกันแล้วแบบธรรมดาที่มันเล่นได้ ผมบอกเลยว่า 60 ค้างตลอดเกมได้แน่นอนนะครับสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็เท่าเดิมครับ 6,000 มิลลิแอมนะครับผม แล้วก็ถามว่าความเร็วในการชาร์จก็เท่าเดิมเหมือนกันครับ 65 วัตต์เท่ากับรุ่นที่แล้วเป๊ะๆเลย แต่เขามีการปรับปรุงระดับซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับทำให้การความเร็วในการชาร์จเขาเปลี่ยนไปทำให้ตัวนี้ชาร์จเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมอยากจะพามาดูกันหน่อยว่าในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็มาเปิดกล่องกันเลยนะ ตัวแรกที่เขาให้มาเป็นการ์ดนี้ก็เป็นการ์ด member ของเขานะ น่าจะเป็นตัว member ในตัว Amoury Crate มันจะมีให้ login อยู่นะ แต่ผมไม่ได้ไปลองใช้ไม่เป็นไร เรามาแกะดูข้างในในนี้คู่มือไม่มีอะไรมากในนี้ไม่มีอะไรนะครับก็มีเข็มจิ้มซิมที่ออกแบบมา ผมไม่อยากหยิบออกมาเลยผมไม่ชอบการเก็บเข็มจิ้มซิมแต่นี่มันจะออกแบบมาสวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับแล้วก็จะมีเคสตัวนี้ที่เขาแถมมาให้ในกล่องนะครับนี่สวยงามนะครับมีเขียนนู่นเขียนนี่ทำเป็นลายแล้วด้านในนะครับเขาก็จะมีการทำ กราฟิกอยู่ด้านในด้วยนะครับตรงนี้เขียนว่า Join the Republic ซึ่งถ้าไปดูเคสของพัดลมอ่ะมันจะเขียนอีกแบบหนึ่งพอแกะพัดลมนะครับมันจะเขียนว่า Dare to Play แทนข้างในก็จะมีหัวชาร์จนะครับนี่เบิ่มเทิมเลย เป็นหัวชาร์จที่เป็น USB-C ด้วย ชอบมาก มือถือยี่ห้ออื่นก็ชอบให้มาเป็น USB-A นะซึ่งสายชาร์จหายากมากเลยผมมีแต่ C เต็มบ้าน ครับตัวนี้ก็เป็นหัวชาร์จที่65 วัตต์นั่นเองนะครับ แล้วก็สาย C to C สายถักอย่างดี โอเค เสร็จนี้เป็นการรื้อกล่องแรกนะครับเรามาดูกล่องพัดลม อันนี้ผมบอกเลยว่าผมหยิบพัดลมมาแล้วผมยังไม่ได้ดูเลยเขามีอะไรให้ไหมรอบนี้นะครับสิ่งที่ผมบอกเลยว่าขาดหายไปจาก ASUS นะคือสติกเกอร์ปกติ ASUS เป็นแบรนด์ที่ชอบแถมสติกเกอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รอบนี้เขาไม่มีสติกเกอร์มาให้ผมก็ไม่แน่ใจว่ายังไงแต่ผมเข้าใจว่าตัวนี้เป็นกล่อง retail แล้วนะแปลว่ารุ่นนี้ไม่มีจริงๆ พูดถึงกล้องกันหน่อยนะครับตัวกล้องเนี่ยไม่มีอะไรหวือหวานะครับเป็นกล้อง3ตัวนะครับจุดเด่นคือกล้องหลักเขาเนี่ยครับเปลี่ยนมาใช้ตัวที่เป็นขนาดเซ็นเซอร์1/1.56 นิ้วคือใหญ่มากเลยนะครับ ผมก็ถามว่าคุณภาพกล้องเป็นยังไงผมบอกเลยว่าธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรหวือหวาแต่ถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้เลยครับเรียกว่าซื้อไปแล้วถ้ามีความจำเป็นต้องใช้กล้องเพื่อถ่ายไม่ได้ถ่ายเพื่อแบบความสวยงามอลังการนะตัวนี้เอาอยู่แน่นอนครับสรุปนะครับสำหรับ ROG Phone 6 เป็นยังไงบ้างนะครับผมบอกเลยว่าถามว่าตัวนี้มันมีอะไรใหม่มากไหมอาจจะไม่มากนะครับก็อาจจะเหมือนรุ่นก่อนนะครับรุ่นก่อนมีอะไรรุ่นนี้ก็มีนะครับแต่เขาได้ไปปรับปรุงตรงนู้นทีตรงนี้ทีเล็กๆน้อยๆซึ่งรวมๆมาแล้วมันประทับใจโดยเฉพาะเรื่องการระบายความร้อนคือถึงใจมากตัวนี้ใช้ยังไงก็เย็นนะผม คือแบบเล่นเกมแล้วไม่คิดไม่มีกระตุกเล่นเกมแล้วเครื่องเย็นไม่ร้อนลวกมือไม่รู้สึกถึงความร้อนออกมารบกวนการเล่นเลยนะครับก็แนะนำเลยคนที่หามือถือ gaming นะครับเล่นเกมบน Android ที่อยากได้ความแรงที่ไม่ต้องคิดมากเล่นเกมอะไรก็ได้เนี่ยตัวนี้ตัวจบเลยครับยิ่งแบบถ้ามันร้อนจริงๆอ่ะพัดลมใส่นะครับเสียบชาร์จเอาอยู่แน่นอนนะครับสิ่งที่แลกมาก็คือความหนักนิดนึงเพราะว่าเครื่องก็หนักพัดลมก็หนักประกอบกันยิ่งกว่าหนักอีกนะครับก็บริหารกล้ามข้อมือกันนิดนึงเวลาใช้ครับผมสำหรับราคาตัวนี้ตอนนี้ผมยังไม่ทราบนะในวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยแต่เดี๋ยววันที่เขาเปิดตัวนะครับราคามาอย่างแน่นอนนะครับซึ่งวันนั้นเราก็จะแปะราคาขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับกดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ